วันนี้สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ดาบพิฆาตอสูรนะครับ อันนี้จะเป็นดาบนะครับ ซึ่งดาบอันนี้ซื้อมาราคาประมาณ 150 บาทนะครับ ซื้อที่ไทยทอยนะครับ เราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ อันนี้ซื้อมาแพงนะครับ อันนี้เป็นของที่คนญี่ปุ่นสร้างของจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องเลยนะครับ ผมจะแกะกล่องแล้ว ผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นดาบกับที่ใส่ดาบนะครับ ที่ใส่ดาบก็จะเป็นสี เหลืองกับสีดำนะครับ นี่ก็จะเป็นดาบของทันจิโร่นะครับ ดาบของทันจิโร่ก็จะเป็นรูปไฟนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปของทันจิโร่นะครับ แป๊บนึงนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตอนที่เราจะใช้ดาบสู้กันนะครับ สามารถเอาดาบ มาใส่อันนี้ได้นะครับ เฮ้ย